สวัสดีค่ะ อันนี้คือเสื้อมันยาวนิดนึง เสื้อหนูเองเห็นไหม ชื่อ เทคจะมีสองตำแหน่งนะคะ คือจะมีเขียนอยู่สองจุดมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้หนูจะเขียนว่า I love Prae ยี่สิบสี่ เจ็ด นะคะ คือรักแพรทุกเวลาเลยอะไรอย่างนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คือรักแพรตลอดทั้งวัน รักหนูทุกเวลา แล้วบรรทัดที่สองเขียนว่า I pair you นะคะ เหมือนแทนจากคำว่า I love you เป็น I pair you นะอะไรอย่างนี้ ก็คือมันน่ารักก็เลยเอามาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วบรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็เขียนว่า where pair there love นะคะ คือที่ไหนมีหนูที่นั่นก็จะมีความรักอะไรอย่างนี้ ใช่ ก็เลยเป็นเสื้อที่ออกแบบมาแบบเป็นความรักที่เต็มเปี่ยมเลย มีความรักเต็มเปี่ยมให้หนูเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารัก ถึงเสื้อมันจะเท่แต่ว่าความหมายแบบก็น่ารักอะไรอย่างนี้ก็คือรักหนูมากๆ ส่วนบรรทัดนี้นะคะ อันนี้จะยาวมาก อันนี้เป็นคำอวยพรที่แบบหนูมีให้ทุกคนนะคะ ก็จะเขียนว่าถึงคุณที่หนูรัก หนูหวังว่าคุณจะมีรอยยิ้มที่สดใสในทุกๆวัน แล้วก็จำไว้เสมอนะว่าหนูอาจจะอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นวันที่คุณหม่นหมอง หนูก็อยากให้รู้ไว้ว่าหนูรักมากๆ แล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ โดยรวมแล้วคือเสื้อตัวนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของหนู อันนี้จะเป็นข้อความที่ใส่มาหาหนูแล้วหนูก็จะรู้เลยว่าทุกคนแบบรักหนูมากๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้อความที่แบบหนูอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็อยากให้รู้ว่าหนูอยู่ข้างๆทุกคนนะคะ ส่วนตรงนี้คือไม่รู้ว่าทุกคนดูออกไหมว่ามันเป็นเงาคน <laughs> ไม่รู้ว่าจะดูออกหรือเปล่า ตอนนั้นจำได้ว่าว่าตามอารมณ์เป็นฟีลความรู้สึกแบบว่าแอบหม่นหมองนิดหน่อย เพราะว่าแบบเออเราจะเลขสองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็ไม่ใช่เด็กน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะโตขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับหนูรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่เด็กน้อยแล้วเหรอเนี่ยถึงแบบหนูจะยังรู้สึกเป็นเด็กอยู่นะหนูยังรู้สึกว่าเออตัวเองแบบยังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่แบบในส่วนมากที่เขามองมาก็คืออ้าวก็ยี่สิบแล้วก็เลขสองแล้วก็โตแล้วอะไรเงี้ยเราต้องแบบดูแลตัวเองเราต้องมีความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วทั้งที่เรารู้สึกว่าเรายังอยากเป็นเด็กอยู่เลยมันก็มีความรู้สึกว่าแอบเศร้านิดนึงหรือเปล่านะอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าเลือกบลัชสีดำแล้วก็ค่อยๆวาดออกมาแบบกลายเป็นเงาคนคือตอนแรกหนูกะจะวาดเพิ่มเติมด้วยแต่หนูรู้สึกว่าหนูชอบดับแรกแล้วมันเป็นดับที่แบบว่าใส่ความรู้สึกหนูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกดับแรกขึ้นมา ใช่ เลยอยากให้เสื้อมันเป็นแบบดีไซน์แบบเท่ๆด้วย ใช่ครับ